นิสิตสาขาการสอนสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นปีที่หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ร่วมกับรายวิชา สี่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สอง เทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เสนอ วีดีทัศน์เพื่อการเรียนรู้ เรื่องวันเข้าพรรษา
กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องวันเข้าพรรษา บทเรียนวันนี้จะอภิปรายประวัติ ความสำคัญ และการปฏิบัติในวันเข้าพรรษาค่ะ คำถามชวนคิด ข้อหนึ่ง เพราะเหตุใดจึงมีการจัดตั้งประเพณีวันเข้าพรรษาขึ้นมา ข้อสอง วันเข้าพรรษาคือวันใด และข้อสาม กิจกรรมอะไรบ้างที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษาค่ะ ประวัติวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาคือวันที่พระภิกษุสงฆ์เข้าจำพรรษาอยู่ณอารามแห่งใดแห่งหนึ่ง กำหนดตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี แล้วสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษานั่นเองค่ะ รวมระยะเวลาสามเดือนเต็ม
เมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ทรงการบัญญัติวันจำพรรษาแก่พระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายนั้นเที่ยวจาริกไปตลอดทั่วทั้งทุกฤดู พวกชาวบ้านจึงเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่า ไฉนพระสมณะจึงได้เที่ยวไปทั่วตลอดทุกฤดู เหยียบย่ำพืชพันธุ์ต่างๆเสียหายเป็นจำนวนมาก และยังเหยียบชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อย ภิกษุทั้งหลายยินชาวบ้านเพ่งโทษติเตียนโพธนา จึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า
หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภเหตุที่เกิดขึ้นและรับสั่งกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้จำพรรษาตลอดไตรมาส การบำเพ็ญกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ยังมีประเพณีสำคัญอยู่สองประเพณี ควรนำมากล่าวไว้ณที่นี้ดังนี้ค่ะ ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีนี้คงเกิดขึ้นมาจากความจำเป็นที่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้กันดังปัจจุบัน เมื่อพระสงฆ์จำพรรษารวมกันมากๆ ก็จำต้องปฏิบัติกิจวัตร เช่น การทำวัตรสวดมนต์เช้ามืดและตอนพลบค่ำ การศึกษาพระปริยัติธรรม กิจกรรมเหล่านี้ล้วนต้องการแสงสว่าง โดยเฉพาะแสงสว่างจากเทียน ที่พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัย และเพื่อต้องการใช้แสงสว่างโดยตรง ด้วยเหตุนี้ พุทธศาสนิกชนจึงนิยมหล่อเทียนต้นใหญ่กว่า เพื่อที่จะได้จุดตลอดเวลาสามเดือน ไปถวายพระภิกษุในวัดใกล้ๆบ้านเป็นพุทธบูชาค่ะ เทียนดังกล่าวเรียกว่าเทียนจำนำพรรษาค่ะ ก่อนจะนำเทียนไปถวายนี้ ชาวบ้านมักจะเป็นขบวนแห่แหนกันไปอย่างเอิกเกริกสนุกสนานเรียกว่าประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษานั่นเองค่ะ ประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษานี้ ยังถือปฏิบัติกันอยู่ทั่วไปบางจังหวัดค่ะ เช่น จังหวัดอุบลราชธานี ถือให้เป็นประเพณีเด่นประจำจังหวัดตน ได้จัดประดับตกแต่งต้นเทียนใหญ่ๆ มีการประกวดแข่งขันแล้วแห่แหน ไปถวายตามวัดต่างๆค่ะ
ประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน การถวายผ้าอาบน้ำฝนนี้เกิดขึ้นแต่สมัยพุทธกาล คือมหาอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขา ได้ทูลขอพระบรมพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ได้มีผ้าอาบน้ำสำหรับผลัดเปลี่ยนเวลาสรงน้ำฝนระหว่างฤดูฝน นางวิสาขาจึงเป็นสตรีคนแรกที่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้เมื่อถึงวันเข้าพรรษาพุทธศาสนิกชนตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจึงนิยมนำผ้าอาบน้ำฝนไปถวายพระสงฆ์ผู้อยู่พรรษาพร้อมกับอาหารและเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ แม้ในปัจจุบันพุทธศาสนิกชนไทยก็ยังปฏิบัติกิจกรรมอย่างนี้อยู่ บางวัดมีการแจกฎีกานัดเวลาประกอบพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน หรือผ้าจำนำพรรษาและเครื่องใช้อื่นๆ ณ ศาลาบำเพ็ญกุศลของวัดใกล้บ้าน
กิจกรรมต่างๆ ที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา หนึ่ง ร่วมกิจกรรมทำเทียนจำนำพรรษา สอง ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัย แก่ภิกษุสามเณร สาม ทำบุญ ตักบาตร ฟังธรรมเทศนา รักษาอุโบสถศีล สี่ อธิษฐาน งดเว้นอบายมุขต่างๆค่ะ
แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของภิกษุ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำบุญ รักษาศีล และชำระจิตใจให้ผ่องใส ก่อนวันเข้าพรรษา ชาวบ้านจะไปช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะ ซ่อมแซมกุฏิวิหาร พอถึงวันเข้าพรรษาก็จะเข้าร่วมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีลที่วัด บางคนอาจตั้งใจงดเว้นอบายมุข เช่น งดเสพสุรา งดฆ่าสัตว์ เป็นต้น อนึ่ง บิดามารดามักจะจัดอุปสมบทให้กับลูกหลานของตน โดยถือกันว่าการเข้าบวชเรียนและการจำพรรษาในระหว่างนี้จะได้รับอานิสงส์อย่างสูงสุด
เฉลยคำถามชวนคิด ข้อหนึ่งตอบ เพราะในสมัยก่อนพระสงฆ์เดินธุดงค์ในทุกฤดู พอเข้าฤดูฝน ชาวบ้านต่างพากันปลูกผักทำนาทิ้งไว้ พระสงฆ์บังเอิญไปเหยียบย่ำเข้า พืชพันธุ์ต่างๆของชาวบ้านเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก และยังเหยียบชีวิตสัตว์เล็ก สัตว์น้อย ภิกษุทั้งหลายจึงถูกติฉินนินทา เมื่อพระภิกษุสงฆ์ได้ยิน จึงนำเรื่องกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งอนุญาตให้ภิกษุจำพรรษาตลอดไตรมาส ก็คือเป็นระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน ข้อสองตอบ วันเข้าพรรษา คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดค่ะ ข้อสามตอบ กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา หนึ่ง ร่วมกิจกรรมทำเทียนจำนำพรรษา สอง กิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝนและจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร สาม ร่วมทำบุญ ตักบาตร ฟังธรรมเทศนา รักษาอุโบสถศีล สี่ อธิษฐาน งดเว้นอบายมุขต่างๆค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับความรู้เรื่องวันเข้าพรรษา หวังว่าน้องๆนักเรียนทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับวันเข้าพรรษา และนำหลักธรรมชาวพุทธไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ